โอ้กุหลาบที่จืดจาง กุหลาบที่จืดจาง Where are you กูมาแล้ว เหี้ยร้อนว่ะ โอ้กอง เหมือนกัน ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อ๋อวินวอล์ก วินวอล์กนี่เอง เรียบร้อยไม้ไปแล้ว2แผ่นตรงนั้นน่ะ ไอ้เหี้ย เล่นไม่หยุดเลยไอ้เวน2แผ่นแถวบ้านฟ้าหายไปแล้ว แม่งใช้ไปหมดเลย หัวครู เป็นกูสินะ แล้วทำไมต้องเป็นกู ช่วยบอกได้ไหม ฮึบอะไร เอาไปก่อน1แผ่น จุกคมๆไปเลยละกัน โอ้ยแม่งตันกู อุ้ย ดักหน้ากูเลยนะมึงอ่ะ ตามติด กูเลยกูเล่นลากเล่นทั้งแมปอะกูอ่ะไอ้เหี้ย วนไปวนมาเดี๋ยวมึงก็ลงทางเอง กูลงแล้วตอนเนี้ย โอ้ my god มันได้แดกกูล็อกนอก อะไรอ่ะ โอ้โหมึงยังดึงหลังกูได้เนาะ อยู่ไกลเป็นกิโล กูจูแบบ3วันเครื่องไม่เสร็จสักเครื่องเลย <coughs> Thank you พ่อหนุ่ม เอา หิวสิ อ้าวเป็นกูสร้างงาน อะไรอ่ะ มึงไม่หิวกูให้มันเสร็จวะเดวิดไอ้เหี้ยนี่ มันก็รู้อยู่ว่ามันรีชาร์จ โอ้ ย่อไปทำไมกันเราก็จุกไปเลยเนี่ย ผ่านหน้าตีลังกาไปอ้าวเห็นไม่เห็นกูไปละเจอกัน โดด รุนแรง มากเวอร์ ปั่นเครื่องนี้เลยละกันนะครับ เรียบร้อยมาหากูชัวร์ ไม่มาว่ะงั้นกูไปช่วยเดวิดดีกว่า ไม่ช่วยก่อนไม่ช่วยก่อน ต้องไปช่วยแล้วนะ มาเลยเพื่อน ช่วยเองกูช่วยเองกูช่วยเอง ไม่มีบอลโลกกูก็จะช่วย กูช่วยแบบไม่มีอีโก้ economy economic เอ้ยดึงขากูทำไมอะ เอ้า เพื่ออะไรอะเดวิด เป็นกูซะงั้นน่ะ เดวิดมึงจะฆ่ากูละเดวิด ไอหัวกล้วย ไอห้าทางเงาะนี้มันจะฆ่ากูแล้วช่วยกูด้วยเดวิด ไอ้เดวิด กูไม่น่าบล็อกมึงเลย เดินไปหาฆาตกรเพื่ออะไรครับน้อง อ้อกูตายยากเสียตายยากฟรี เอาไปก่อน เอาไปเล่นสะพาน เดวิดมาหาพระแสงอะไร ไปเลยแล้วกัน ดีนะไม่ใช่กูไอ้เหี้ย เหี้ยเดวิดมึงนะมึง เสียแต่ยากฟรีเลยอ่ะ หิวหิวหิวกู้ดิอีเวน อุ้ย ไม่เห็นกูใช่ไหมอ๋อไอสัตว์รีชาร์จชิวไอ้เหี้ยกูลืมกูขอโทษ เหี้ยล้มเครื่องระเบิด ฮะ มึงจะไปเพื่ออะไรครับน้อง 99 99 99 99มึงไม่หิวก่อนนะ หิว หิวดิไอ้สัตว์ ไม่หิวได้แตกก็แตกไอ้เหี้ยไปก่อนละเจอกัน สวยไอ้โง่ โง่หลายก็ตายซะไอ้เหี้ยไม่บอกให้หิวไม่ยอมหิว เด็กเปรต อุ้ยตายยากไปก่อนเลยแล้วกัน ทำไมต้องเป็นกู เฮ้ย